พาช่างเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ เฉิงตู ฉงชิ่ง หงหยาต้ง ย่ำราตรีแสงสีแห่งฉงชิ่ง หนึ่งในสัญลักษณ์ของมหานครฉงชิ่งก็ต้องมาชมสถานที่แห่งนี้ หงหยาต้ง จากประตูเมืองในสมัยโบราณพลิกโฉมอย่างงดงาม เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยว ผสมผสานการพักผ่อนเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ในปี สองพันสาม เมืองฉงชิ่ง ลงทุน สามร้อยแปดสิบห้า ล้านหยวน เพื่อปรับปรุงสถานที่แห่งนี้ และเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันหก ด้วยอาคารคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ที่สร้างบนพื้นที่ภูเขาและริมแม่น้ำ มีพื้นที่ก่อสร้าง สี่หมื่นหกพัน ตารางเมตร ดูเรียบง่ายและสง่างามในเวลากลางวัน และสว่างไสวในเวลากลางคืน งดงามตระการตาเกินจะวัดได้ หงหยาต้งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจียหลิง ถัดมาจากจัตุรัสเฉาเทียนเหมิน ประกอบด้วยอาคารจีนโบราณ ถ้ำ ภูเขา น้ำตกศาลา ทางเดิน สะพาน รวบรวมไว้ทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเจริญรุ่งเรืองของเมืองสมัยใหม่ หงหยาต้ง ภายในมีร้านค้า ร้านอาหาร โรงแรม ร้านขายสินค้าที่ระลึก สัมผัสประสบการณ์ชีวิตยามค่ำคืนของฉงชิ่งได้ที่ ถนนบาร์ที่มีชีวิตชีวา อร่อยกับหม้อไฟฉงชิ่งแท้ๆ และเพลิดเพลินกับทิวทัศน์อันงดงาม ของการบรรจบกันของแม่น้ำทั้งสองสาย จุดชมวิวชั้นดี อีกทั้งยังเป็นจุดถ่ายรูปที่สำคัญของนักท่องเที่ยวอีกด้วย พาช่างเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ เฉิงตู ฉงชิ่ง ย่ำราตรีแสงสีแห่งฉงชิ่ง หงหยาต้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามทริปสำคัญ พาช่างเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ